สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกองุ่นกลางแจ้งนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงอันตรายที่สุดนะครับ คือฤดูฝนนะครับ เพราะว่าฤดูฝนนี่ถ้าปลูกองุ่นกลางแจ้งแบบนี้นะครับ แบบลุงเกษตรปลูก แต่ว่าลุงเกษตรกับปลูกใส่ในกระถางนะครับ นี่ครับ เราพยายามนะครับ พยายามดูแลเพิ่นนะครับ แต่ว่าลุงเกษตรก็พยายามดูแล องุ่นของลุงเกษตรอยู่ประจำนะครับ ถึงแม้ว่า อ่า เรื่อง นะครับ เรื่องแมลงปีกแข็งหรือว่าแมงจีนูนจะมาเจาะบ้างก็ตามนะครับ แต่ว่าเพราะว่า กรณีที่ลุงเกษตรบ่อยากใช้ อ่า สาร ไล่แมลงนะครับ บ่อยากใช้เป็นจำพวกยาไล่แมลงนะครับ ก็เลยพ่นน้ำปูนแดงเคี่ยวหมากนะครับ กับสลับกับ อ่า น้ำหมักเปลือกไข่นะครับ น้ำหมักเปลือกไข่ที่ลุงเกษตรพูดไปหลายๆคลิปนะครับ ที่ว่าเอาเปลือกไข่บดเอามาหมักกับน้ำส้มควันไม้นะครับ หมักได้หนึ่งอาทิตย์เราก็ใส่น้ำ นะครับ ใส่น้ำที่เพิ่น อ่า ดูดซับออกจากเปลือกไข่นะครับ น้ำส้มควันไม้เพิ่นจะ อ่า ดูด พวก ธาตุต่างๆที่อยู่ในเปลือกไข่ออกมานะครับ เราก็นำมาใช้ นำมาใส่ <laughs> นำมาใช้ <laughs> นำมาใส่นะครับ นำมาใส่ฉีดพ่นนะครับ สลับกับ อ่า ปูนแดงเคี่ยวหมากนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ ฤดูฝนนี่นะครับ เพลี้ยไฟก็จะเยอะนะครับ เป็นการระบาดของเพลี้ยไฟนะครับ แต่ว่าถ้าเราเป็นงานป้องกันไว้ประจำนะครับ อ่า อยากให้เพื่อนๆเบิ่งยอดองุ่นของลุงเกษตรนะครับ นี่ครับ ก็จะบ่ค่อยมีรอยเพลี้ยไฟนะครับ ยอดเพิ่นก็ยัง อ่า พุ่งดีอยู่นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ลุงเกษตรยังบ่ทันได้หยุดยอดเพิ่นนะครับ รุ่นนี้ยังให้ ปุ๋ย สูตรสิบห้า สิบห้าอยู่นะครับ เพื่อที่จะ อ่า ให้ก้านเพิ่นแก่นะครับ เพราะว่าก้านเพิ่นนี่จะบ่ทันแก่นะครับ แก่จะบ่ทันแก่หมดเกือบทุกก้านนะครับ ครับ ยัง ยังจะให้ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้าสลับกับสูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ เพื่อที่จะ อ่า เร่ง ให้กิ่งเคนเพิ่นนี่นะครับ กิ่งเคนเพิ่นนี่ครับเป็นสีน้ำตาลนะครับ เราก็ยังมาป้องกันเกี่ยวกับเพลี้ยไฟนะครับ เกี่ยวกับเชื้อรา นะครับ เป็นงานป้องกันที่สำคัญที่สุดนะครับ ขององุ่นกลางแจ้งเฮานี่ครับ นะครับ แต่ละกระถางกระถางของลุงเกษตร ยอดเพิ่นนะครับ นะครับ หนวดฮักกะ เด็ดออกประจำนะครับ หนวดนี่ครับ ว่าถ้าบ่เด็ดเพิ่นก็จะมาพันพันกิ่งของเจ้าของหรือบ่ก็จะไปพันกิ่ง อ่า อื่นนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ถ้าป้องกันไว้ดีนะครับ เพลี้ยไฟก็จะบ่มาใกล้นี่ครับ ใบใสนะครับ ใบใสแจ๋วเลย ปานอยู่ในโรงเรือนนะครับ ขนาดอยู่นอก อยู่นอก อ่า โรงเรือนบ่มีโรงเรือนนะครับ เราก็ต้องป้องกันนะครับ ป้องกันเพิ่นให้ดี อย่าให้ขาดให้เขินนะครับ น้ำปูนแดงเคี่ยวหมากนี่ครับ นี่ครับ หนวดเฮาก็เด็ดออกนะครับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวตอนเย็นนี้ลุงเกษตรก็จะพ่นอีกนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เร่ง การพ่นของปูนแดงเขี้ยวหมากเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับต้องพ่นพ่นเพิ่นที่ทีทีแน่นะครับ พ่นทีทีนะครับพ่นทีทีช่วงนี้ นี่ครับ ยอดแต่ละยอด นะครับ เพียไฟบ่มีห้อยเพียไฟนะครับถ้ามีห้อยเพียไฟละใบเพิ่นจะบ่เป็นแบบนี้แล้วครับเพื่อนๆ ใบเพิ่นจะบ่ซ้อบ่ไซใบเพิ่นจะบ่งามแบบนี้นะครับเพื่อนเพื่อนๆก็อย่าลืมพ่นปูนแดงเขี้ยวหมากเป็นประจำนะครับช่วงนี้ลุงเกษตรจะพ่นสองมือ ต่อเทือสองมือต่อเทือเลยนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ เป็นกำลังใจให้ลุงเกษตรก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับขอบคุณครับผม